ฟาวเลอร์ชี้วัตกินจิ๊กซอว์แดนหน้าของทางหงส์แดง Liverpool นะ เอาแล้วไง Liverpool ติดต่อเอเจนต์ดังทาบคว้าเดอะปอลมิดฟิลด์ตัวเทพเข้ามาร่วมทีม ครอปวิเคราะห์ Liverpool เหลือความหวังแค่ไหนใน 4 นัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ร็อบโบโชว์พ่อหมีเซฟสำคัญช่วยหงส์คว้า 3 คะแนนจนได้ โชต้ารับสุดผิดหวังที่ผ่านมาชวดช่วยหงส์ไปร่วม 3 เดือน มีดีต้องปล่อยฤทธิ์บอกแข้งหงส์ต่างกระตุ้นให้เดโก้สับไก่นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ร็อบบี้ ฟาวเลอร์อดีตกองหน้าของทาง Liverpool มองว่าโอลี่ วัตกินหัวหอกของทางแอสตันวิลล่าเป็นนักเตะประเภทที่ทางเจอร์เก้น คล็อปป์ขาดหายไปในแดนหน้าของทีม โดยแข้งวิชาปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้หลังย้ายมาค้าแข้งกับทางสีวงาดโดยทำไปทั้งหมด 13 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากทั้งหมด 34 เกม เป็นหนึ่งในแข้งที่ได้รับการยกย่องมาว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในปีนี้ โดยทางฟาวเลอร์นั้นเผยว่าไม่แปลกใจเลยที่ทางหงส์แดงมีข่าวกับทางวัตกิน พร้อมชี้ว่าความขยันของนักเตะรายนี้จะเป็นผู้เล่นในแบบที่ทางคล็อปป์ต้องการ ผมมองที่เขาและก็ผมก็เห็นกองหน้าที่เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะทำงาน ในความเป็นจริง ผมเห็นการทำงานของเขาตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งมันเหลือเชื่อเป็นอย่างมากมาย และดีนสมิธก็บอกว่าเขานั้นเป็นกองหน้าที่กดดันคู่แข่งได้ดีที่สุดในลีกสำหรับผมนั้นสำคัญอย่างมากเลยนะ เพราะอะไรนั่นเหรอ คือทีมชั้นนำต้องการยังไงล่ะ กองหน้าที่ทำหน้าที่บีบเกมอย่างรวดเร็ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ Liverpool chelsea พวกเขาล้วนต้องการกองหน้าที่ไล่บอลด้วยพลังงาน และก็สติปัญญา และก็ทำหน้าที่มากกว่าแค่อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งแน่นอนพวกเขาชอบคนที่ทำประตูได้เช่นเดียวกัน แต่มันไม่ใช่แค่การทำประตูอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว ลองดูโรเบโต ฟิมิโนของทาง Liverpool ดูสิ ดูซิตี้ที่เล่นโดยไม่มีกองหน้าเบอร์ 9 และก็ chelsea วางใจกับทางแบรนเนอร์นั่นเอง ผมจะไม่พยายามขายวัตกินคนนี้ตรงๆเลยนะ กับทางแฟนวิลล่าเนี่ย เขายกระดับขึ้นในทุกครั้ง และเขาก็เห็นเขาทำมันอีก ในเกมรับระดับสูง ถ้าเขาสามารถรักษาอัตราการทำงาน ทัศนคติ และก็แนวคิดของเขาเอาไว้ได้ ที่น่าสนใจก็คือทางเจอร์เก้น คล็อปป์ชื่นชมเขาเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา และคุณจะเห็นคนที่มีความสามารถในการบีบเกม และก็สถิติของมันทำได้ดีภายใต้ผู้จัดการทีมประเภทนั้น หงส์แดง Liverpool ตกเป็นข่าวทำการทาบทามคว้าตัว โรดริโก เดอปอลหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวเทพมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยโฟร์ทูที่ผมรายงานมาว่าหงส์แดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษกำลังทาบทามคว้าตัวโรดริโก เดอปอลกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของทางอูดิเนเซ่สโมสรในลีกเกาโชสลาตรีมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสำหรับเดอะปอลวัย 6 ปีรายนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดีที่สุดคนหนึ่งของเซเรียอาณเวลานี้หลังซัดไปแล้วทั้งหมด 9 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 33 นัดในฤดูกาลนี้ และตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่า Liverpool นั้นได้ติดต่อไปหามิโน บาเรล่าเอเจนต์ของเดอะปอลเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าเดอะปอลคนนี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานระบุเพิ่มเติมมาว่าอูดิเนเซ่ต้องการค่าตัวเดอะปอลที่ 35 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,520 ล้านบาท ทันที่ทางเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool กำลังมองหามิดฟิลด์คนใหม่เพื่อจะมาแทนที่จอร์จินี่ไวดุมกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่มีแนวโน้มสูงมากว่าจะย้ายจากทีมหลังหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ส่งผลให้หงแดงมีข่าวพัวพันกับทางผู้เล่นหลายรายรวมถึงอีฟบิซูมาดาวเตะของทางไบรตันด้วยเช่นเดียวกันนะ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ออกมาวิเคราะห์โอกาสในการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ใน4นัดที่เหลือของฤดูกาลนี้ว่าจะสามารถคว้าชัยชนะได้ครบทั้งหมดตามที่หวังเอาไว้ได้หรือไม่ โดยเขาได้บอกว่าผมเชื่อว่าถ้าเราคว้าชัยชนะได้ใน4นัดที่เหลือนั่นก็มากพอจะทำให้จบอันดับที่4อย่างแน่นอนแต่มันเป็นคำว่าถ้าที่มีความหมายลึกซึ้งในหลายๆด้านเลยทีเดียวนะ ในคืนพฤหัสบดีนี้เรามีคิวเตะกับทางแมนยูซึ่งพวกเขาจะต้องเหนื่อยล้ามากมาจากเกมวันอังคารอย่างแน่นอนแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่เราเข้าไปช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วซึ่งทางโซชาเองก็น่าจะวางแผนโปรเตชั่นเอาไว้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน โดยการลงเล่น3นัดภายใน7วันเป็นงานที่หินที่สุดนะสำหรับทีมฟุตบอลมันบ้าเกินกว่าจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ผมไม่ได้อยากกล่าวโทษใครเพราะทาง Liverpool นั้นก็มีโปรแกรมหนักรออยู่เช่นเดียวกัน ด้วยความที่แต้มมันยังไม่ห่างมากมายยังไม่ขาดเวสต์บรอมวิชมากมายนักยังถือว่ามีโอกาสที่จะลุ้นหนีตกชั้นตามทฤษฎีฉะนั้นจะต้องมาดูกันว่าพวกเขาพร้อมจะลุยกับเรามากแค่ไหนขณะที่ทางเบิร์นลีย์เองก็อยากจะโกยแต้มเพื่อจะให้แน่ใจมาว่าพ้นขีดอันตรายชัวร์ๆโดยกันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเรานั้นต้องแบกรับแรงกดดันมหาศาลขนาดไหนแต่ผมเชื่อมาว่าลูกทีมจะเอาชนะได้ทั้งหมดอย่างแน่นอน แอนดรู โรเบอร์สันแบ็กซ้ายสายโบกของทาง Liverpool ยกให้ทางอลิสันเบเกอร์นายประตูเพื่อนร่วมทีมเป็นฮีโร่ที่ช่วยเซฟให้กับทีมหงแดงสามารถเก็บ3คะแนนเต็มได้จากเกมที่เอาชนะเซาแธมป์ตันไป 2-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดย Liverpool นั้นได้ประตูในเกมนี้นำไปก่อนจากทางซาดิโอมาเน่ก่อนที่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บดิโก้อัลคันตาราจะมาทำประตูแรกในสีเสื้อ Liverpool ช่วยทีมตอกย้ำชัยชนะได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามในระหว่างเกมทางเซาแธมป์ตันเองก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่ที่ทาง Liverpool ยังไม่ขึ้นนำรวมถึงจังหวะที่เกือบตามตีเสมอได้หลายหนก่อนที่ทางเตียโก้จะมายิงปิดกล่องแต่เจ้าบ้านได้อลิซงที่วันนี้เขานั้นโชว์ฟอร์มได้เหนียวหนึบจนได้เลือกเป็น Man of the Match ของเกมที่ช่วยเอาไว้ได้หมดเลย โดยเขาได้บอกว่าโชคดีที่เขาเซฟสำคัญได้ 2-3 ครั้งได้เลยนะ แต่พวกเรานั้นก็เก็บบอลกันได้ดี และผมคิดว่าพวกเราคู่ควรกับการได้ 3 คะแนนในวันนี้นะ นอกจากทางร็อบโบแล้วยังยอมรับมาว่าใช้โอกาสเปลืองก็คือ ส่วนหนึ่งคือปัญหาที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ และทำให้ทีมทำคะแนนหล่นไปหลายต่อหลายนัด รวมถึงนัดนี้เองก็เกือบไปแล้วเช่นเดียวกัน การสร้างโอกาสไม่ใช่ปัญหา มันก็แค่จังหวะสุดท้ายที่ส่งมันเข้าสู่ก้นตาข่ายเท่านั้น พวกเราฉวยโอกาสให้เป็นประตูไม่มากพอ เมื่อคุณยังพลาดแบบนั้นกันอยู่ มันก็ส่งผลต่อความมั่นใจของผม แต่ในวันนี้พวกเราทำได้เฉียบคมมากพอแล้ว โดยกันที่ทางดิโก้โชต้ากองหน้าโปรตุเกสยอมรับมาว่าการที่ต้องพลาดการลงสนามเพราะอาการบาดเจ็บไปร่วม 3 เดือนนั้น เป็นอะไรที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากมายเลยนะ โดยโชต้าที่ย้ายมาจากทางวูฟแฮมตันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมากำลังในช่วงฟอร์มร้อนแรง ยิงประตูให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่อง แต่ดันโชคร้ายมาได้รับอาการบาดเจ็บหัวเข่าในเกมเจอกับทางมิดเทิลแลนด์ในแชมเปี้ยนลีกช่วงเดือนธันวาคม และก็ทำให้เขาต้องพักยาวไปเกือบ 3 เดือน ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับทางที่ทีมเจอวิกฤตนักเตะเจ็บพร้อมๆกันจนฟอร์มย่ำแย่กันอีกด้วย ผมพักไปเกือบ 3 เดือนเลยนะ มันยาวนานที่สุดที่ผมเคยเจ็บมาในการเล่นฟุตบอลอาชีพเลยนะ และบางทีมันก็คือช่วงเวลาที่แย่ที่สุด เพราะว่าสิ่งต่างๆกำลังไปได้ดีอยู่เลย โชต้าคนนี้ได้บอก ผมแค่ต้องการสานต่อต่อสิ่งที่ผมทำ แต่ผมช่วยทีมไม่ได้ ผลการแข่งขันของพวกเรานั้นไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดนะ มันเลยยิ่งเพิ่มความหวังให้ผมเข้าไปใหญ่ ตอนผมกลับมาผมโฟกัสในการช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น และก็ดีขึ้นไปอีก โดยทางบริตวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งของทาง Liverpool บอกว่าเพื่อนๆร่วมทีมต่างพยายามกระตุ้นให้จิโก้อัลคันตาราจอมทัพชาวสเปนสับไก่ซัดประตูตอนที่อยู่หน้ากรอบเขตโทษเซาแธมป์ตันแล้วในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยดิโก้สามารถทำประตูแรกของตนเองกับทาง Liverpool ได้สำเร็จจากลูกยิงหน้ากรอบเขตโทษในนาทีสุดท้ายของเกมที่ทาง Liverpool เอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ 2-0 ที่แอนฟิลด์พวกเรานั้นพยายามบอกให้เขาส่องประตูบ่อยๆวิลเลียนพูดถึงแข้งรุ่นพี่คนนี้ การยิงของเขาในการซ้อมนั้นอยู่ดับท็อปเลยนะ ผมคิดว่าจินนี่ไวนุ่มก็ตะโกนให้เขายิง และเขาก็ต้องได้ยินนะฮะ เพราะว่าเขาพยายามหาจังหวะ และสุดท้ายเขาก็ทำมัน และก็เป็นประตูได้สำเร็จให้กับพวกเราทุกคนอยู่ณเวลานี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ